ค่ะก็โรคสมองเสื่อมนะคะเป็นภาวะที่สมองมีประสิทธิภาพทางการทำงานของสมองลดลงจนทำให้ส่งผลกระทบต่อความทรงจำหรือการทำงานของสมองที่น้อยลง จะส่งผลกระทบออกมาในอาการแสดงที่ความจำลดลงมีการดูแลตัวเองได้น้อยลงอาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอารมณ์แปรปรวนบางคนเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบางคนอาจจะมีอารมณ์เฉยเมยในตอนท้ายๆมีการนอนไม่หลับหรือว่าใน stage ท้ายๆเนี่ยอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำกิจวัตรประจำวันเช่นกินข้าวหรือกลืนอาหารลำบาก จนต้องมีการดูแลช่วยเหลือ ซึ่งโรคสมองเสื่อมที่เราพบบ่อยๆเนี่ยก็คือโรคอัลไซเมอร์นะคะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยในคนที่สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปโดยจะพบประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะก็โดยทุกๆห้าปีเนี่ยจะมีความเพิ่มของระดับความชุกเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกๆห้าปี โดยปกติแล้วถ้าอายุมากกว่า แปดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะพบในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาการนำมาซึ่งการแสดงของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอาจจะอาศัยญาติเป็นหลักในการที่อาจจะช่วยดูแลพฤติกรรมของคนไข้ เช่นดูแลว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปยังไง มีการหลงลืมมากเกินไปหรือเปล่า บ่อยจนกระทั่งส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันหรือเปล่า เช่นอาจจะลืมล็อกประตู ลืมปิดไฟ อาจจะมีการวางของผิดปกติ เช่นซ่อนของไว้ในตู้เย็น ซ่อนของไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วหาไม่เจอ จนทำให้เกิดปัญหาตามมา บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องการนอน การนอนหลับผิดปกติ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์แปรปรวน แล้วก็มีพฤติกรรมการกินที่น้อยลง อาจจะเคี้ยวหรือกลืนไม่ได้ อันนี้ก็ควรจะมาพบแพทย์ค่ะ